เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องนายอำเภอปฏิวัติ ก่อนจะรับฟังเนื้อหาอย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง เสรีภาพยนตร์ เสนอนายอำเภอปฏิวัติของบุญโชคเจียมวิริยะ หนังสือยอดเยี่ยมประจำปี พิมพ์จำหน่ายมาแล้วมากกว่า 10 ครั้ง อำนาจวาสนาและบารมี ย่อมเกิดจากศรัทธาและความเชื่อถือของประชาชน หาได้เกิดจากมือของผู้ที่มีอาวุธไม่ นายอำเภอปฏิวัตินำแสดงโดย สมบัติเมทะนี อรัญญานามวงศ์ นิรุตสิริจัญญา น้ำเพ็ญจิรจันทร์ ประจวบเลิกยามดี อดุลดุลยรัตน์ สมควรกระจ่างสาร หม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูร เชาแคล้วคล่อง อดินันท์สิงห์หิรัญ หลอตอก บูวิบูลนันท์ กำกับการแสดงโดย รังสีทัตพยัคฆ์ อำนวยการสร้างโดย ปราโมทเสรีเชษฐ์พงศ์ เป็นภาพยนตร์ 35 มม บันทึกเสียงภาคลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อปีพ.ศ. 2522 ที่โรงภาพยนตร์เอเทน แกรน และพาราไดซ์สำหรับเรื่องย่อ นายอำเภอปฏิวัติ เริ่มจาก เมื่อนายอำเภอรวมพล กรทอง ซึ่งเพิ่งมารับหน้าที่ออกตรวจท้องที่พร้อมกับปลัดอำเภอ ได้พบสะพานสร้างใหม่แห่งหนึ่ง ซึ่งชำรุด จึงถามปลัดอำเภอว่าใครเป็นคนรับเหมาทำปลัดอำเภอตอบว่า พวกของเสี่ยเกียกและเสี่ยพา เป็นคนรับเหมาทำซึ่งทำให้นายอำเภอไม่พอใจเป็นอย่างมาก เพราะสภาพของมันดูไม่มั่นคงและแข็งแรงเอาเลย หลังจากนั้นเมื่อย้อนกลับไปที่จังหวัดเพื่อเบิกของไปแจกคนยากคนจนอำเภอที่นายอำเภอรวมพลปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ถือว่าอยู่ในถิ่นกันดารปรากฏว่านายอำเภอต้องเสียเวลาถึง 2-3 วัน เพื่อขอมารอพบกับปลัดจังหวัด แต่เสมือนหน้าห้องไม่ยอมให้เข้าพบ ในขณะนั้นเวลาเที่ยง ปลัดจังหวัดนายอำเภอเปลือง และจ่าจังหวัดชื่อระเบิดกำลังจะออกไปกินอาหารกัน นายอำเภอรวมพลก็เลยพูดเข้าไปเพื่อขอพบก็โดนเอ็ดตะโรว่าเอา ปลัดจังหวัดกับพวกไปกินอาหารโดยมีเสี่ยเกียก และเสี่ยพาเป็นเจ้ามือ ในระหว่างนั้นเสี่ยทั้งสองก็ได้ฟ้องกับปลัดจังหวัด เรื่องนายอำเภอรวมพลไม่ยอมเซ็นรับโรงเรียนที่สร้างมาใหม่ ปลัดจังหวัดเริ่มหาทางกลั่นแกล้งนายอำเภอรวมพล ด้วยการวิทยุเรียกตัวให้มาพบด่วนในตอนเที่ยงวันรุ่งขึ้น เมื่อได้รับวิทยุ นายอำเภอรวมพลก็รีบมาด่วน แต่แทนที่จะได้พบกับปลัดจังหวัดในที่ทำงาน ต้องตามไปพบที่ร้านเสริมสวย เมื่อเห็นหน้าปลัดจังหวัดคาดคั้นให้นายอำเภอรวมพลเซ็นรับโรงเรียน เพื่อช่วยพรรคพวกของตน นายอำเภอรวมพลไม่ยอมจึงเกิดปากเสียงกันขึ้น และเกิดไปถึงขั้นชกต่อยกัน เสี่ยเกียกและเสี่ยพาก็ไปหาผู้ว่าราชการเรื่องโรงเรียน จึงให้ปลัดจังหวัดไปตรวจแทน นายอำเภอรวมพลได้พบกับปลัดจังหวัด ปลัดจังหวัดหาว่าขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เกิดทะเลาะวิวาท ปลัดจังหวัดประกาศว่าจะย้ายนายอำเภอ หรือเอาออกจากราชการให้ได้ เสี่ยเกียกและพวกไปขอนายอำเภอรวมพลเพื่อเปิดทำการแสดงเล่นงิ้วนายอำเภออนุญาตให้เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น เพราะตอนกลางคืน ไม่ปลอดภัยจากพวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ทำให้เสี่ยเกียกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้น นายอำเภอรวมพลออกลาดตระเวนกับพวกอส.เพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้าย เกิดการปะทะกันขึ้น นายอำเภอผู้นี้มีโรคประจำตัวอยู่ด้วยก็คือ โรคมาลาเรียเรื้อรัง และดีซ่าน อาการของโรคเกิดกำเริบขึ้นมา ทำให้นายอำเภอต้องพาพวกอส.ล่าถอย มาพักกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่ง สมุนของเสี่ยเกียกและเสี่ยพาก็เข้ามาลวนด่าว่านายอำเภอรวมพล ว่าเป็นนายอำเภอหมาหมา จนนายอำเภอทนไม่ได้ต้องจับกุมพวกของเสี่ยทั้งสอง แต่แล้วเรื่องมันก็กลับกลายเป็นว่า นายอำเภอเมาอาละวาดไปเสียอีก เมื่อแผนการของเสี่ยเกียกและเสี่ยพา ทำให้นายอำเภอรวมพลต้องถูกย้ายในทันที ต่อมา มีคำสั่งจากกระทรวงได้ให้นายอำเภอรวมพล ออกจากราชการ ทำให้อดีตนายอำเภอรวมพล เสียใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับโรคเก่ากำเริบขึ้น ทำให้อดีตนายอำเภอรวมพล เกิดอาการเสียสติ จากจังหวัดเข้ามารับตำแหน่งเป็นนายอำเภอคนใหม่แทน ในวันต้อนรับนายอำเภอคนใหม่ นายอำเภอรวมพลซึ่งพ้นตำแหน่งไปแล้วนั้น พอกลับมานั่งทำงานอยู่ พวกซีเมนต์อำเภอพากันขับไล่นายอำเภอรวมพล เกิดอาละวาดเหวี่ยงผู้คน และเมียของตนเองจนกระเด็นไป เมื่อได้สติจึงรู้ว่าบัดนี้ตัวเองพ้นหน้าที่ไปแล้ว และเห็นนายอำเภอคนใหม่เข้ามารับหน้าที่ จึงให้โอวาทไปว่า ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดี แต่อย่าเป็นคนเด่นคนดัง เพราะจะเป็นภัยกับตนเอง และนายอำเภอรวมพล จะกลายเป็นอดีต ก็พาเมียของตนอำลาไปอย่างสงบ สู่อนาคต ที่ไม่มีใครรู้จุดหมายปลายทาง ผลแห่งความดีของนายอำเภอปฏิวัติ จบลงอย่างน่าสะเทือนใจ และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยจากภาพยนตร์ไทย เรื่องนายอำเภอปฏิวัติ และถ้าท่านสนใจเนื้อหาจากภาพยนตร์เรื่องนี้ ท่านสามารถหาอ่านได้ กับนวนิยายเรื่องนายอำเภอปฏิวัติ โดยคุณบุญโชคเจียมวิริยะ ซึ่งถือว่าเป็นหนังสือยอดเยี่ยมประจำปี ซึ่งพิมพ์จำหน่ายมากกว่า 10 ครั้ง และเสรีภาพยนตร์ หยิบเนื้อหานวนิยายเรื่องนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์ โดยให้สมบัติเมธานี อรัญญานามวงศ์ นิรุตศิริจันยา น้ำเพ็ญจิรจันทร์ ประจวบเลิกยามดี อดุลดุลยรัตน์ สมควรกระจ่างสาร หม่อมหลวงรุจิระสรางกูล ชาวแคล้วคล่อง อดินันท์สิงหิรัน หลอตอก บูวิบูลนันท์ มาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์ โดยกำกับการแสดงโดย ครูรังสีทัศนพยัคฆ์ อำนาจวาสนาและบารมี ย่อมเกิดจากศรัทธาและความเชื่อของประชาชน หาได้เกิดจากมือของผู้ถืออาวุธไม่ ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอยโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ